คอมเมนต์เกือบพันแฟนลูกยาง ยกย่องนักตบสาวไทย พรพรรณ เกิดปราชญ์หลังโดนแซะหนัก ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย 2023 มาครองได้สำเร็จ และเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ของพวกเธอ ทั้งนี้ในช่วงที่ยังแข่งนัดชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีนยังไม่จบ มีแฟนวอลเลย์บอลบางคนวิจารณ์พรพรรณ เกิดปราชญ์ ก่อนที่สุดท้ายพรพรรณจะมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ทำให้มีแฟนลูกยางรายหนึ่งออกมาระบายความในใจพร้อมกับยกย่องพรพรรณและมองว่าแฟนๆควรให้กำลังใจกันมากกว่า ที่จะใช้คำพูดที่ทำลายกำลังใจและความรู้สึกกัน เห็นมีคนโพสต์แซะนางตอนที่ยังแข่งไม่จบ คุณรู้ไหมครับว่าชมพู่คือคนเดียวในทีมที่ได้ยืนยาวในสนามเกือบทุกเซตตลอดทั้ง 5 เซต และเป็นคนเดียวที่ได้ออกมาพักน้อยที่สุด นางได้พักแค่ช่วงสั้นๆ ตอนเอกเข้ามาเปลี่ยนจังหวะการรุกเป็นหน้า 3 แค่ช่วงสั้นๆในแต่ละเซตแค่นั้น นอกนั้นนางก็ยืนยาวและจะมีใครรู้บ้างว่านางมีโรคประจำตัวคือนางเป็นไทรอยด์ และนางเคยคิดที่จะเลิกเล่นไปหลายครั้งแล้ว แต่ทางสมาคมขอให้นางอยู่ต่อ เพราะมองว่าหลังจากนุสราเลิกเล่นก็ยังไม่มีใครดีกว่าชมพู่ นางเลยตัดสินใจอยู่ช่วยทีมชาติ บางคนไม่เคยล่วงรู้เรื่องราวอะไรของนางเลย เห็นว่าเล่นพลาดนิดหน่อยก็สาปนางบ้าง บอกให้นางพักบ้าง แล้วพอตอนนางไม่สมบูรณ์ไม่ได้ลงแข่งก็เรียกร้องให้นางมา จะบอกให้นะครับตอนนี้ในทีมขาติไทยตัวเซตไม่มีใครดีกว่าชมพู่แล้ว นางคือมือหนึ่งของไทยตอนนี้ การเล่นในบางครั้งก็อาจมีสะดุดบ้าง ไม่ได้อย่างใจบ้าง แต่ขอให้เข้าใจบริบทของเกม บริบทส่วนตัวของผู้เล่นด้วย บางคนคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ ไม่น่ารักเลยครับ เราควรให้กำลังใจกันมากกว่าใช้คำพูดที่ทำลายกำลังใจและความรู้สึกกันนะครับ ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือให้กำลังใจพรพรรณเป็นจำนวนมากเกือบพันคอมเมนต์ กดไลค์เกือบ 5,000 เลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐ
ถึงท่านผู้ชมที่น่ารัก ด้วยความเคารพและนับถืออย่างสูง ท่านผู้ชมสามารถเขียนคอมเมนต์ที่สุภาพลงไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ และช่องเราขอรบกวนเวลาที่มีค่าของท่านสักนิด ให้ช่วยกัน กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และแชร์คลิปของเราในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บายบายค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง และเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้ง แข็งแรงทนทาน ใช้ได้นานคุ้มค่า ราคาไม่แพง